สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบอัปเดตฟาร์มหอยน้ำตาลเชอรี่ฟาร์มนะคะ น้ำฝนตกเมื่อวานนะคะ ตอนนี้น้ำท่วมกระชังน้ำไปแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำก็ขึ้นเลยกระชังนะคะ น้ำเต็มคลองแล้ว นะหอยออกหมดเลยนะคะ ตอนนี้ <laughs> ทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ หอยออกมาสู่ธรรมชาติแล้วก็จะมีหอยทองนะคะ มีเชอรี่ทอง ที่ออกมาสู่ธรรมชาตินะคะ มีเชอรี่ทองนะคะ มีไข่ด้วยนะคะเนี่ย มาออกไข่ตรงนี้ แล้วก็มีเชอรี่ดำ เชอรี่เปลือกสนิม แล้วก็หอยจุ๊บ หอยจุ๊บ หอยขมจะอยู่ในบ่อธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ แต่ยังไม่เยอะกำลังเลี้ยงอยู่ นี่ก็หอยทองนะคะ หอยทอง ออกมาธรรมชาติกันหมดแล้ว อันนี้หอยทอง อันนี้ อันนี้ทองสนิมนะคะ อันนี้ทองเปลือกสนิม นี่หอยทอง ไข่ก็เต็มฟ้าเต็มต้นไม้หมดเลย วันนี้จะเอาอาหารใบกล้วยมาให้หอยนะคะ เป็นอาหาร ปรากฏว่ามาเจอบ่อน้ำท่วม ตกใจหมดเลยนะคะเนี่ย อันนี้ มาดูอันนี้ อันนี้หอย อันนี้หอยดำ เชอรี่ดำนะคะ อันนี้หอยเชอรี่ดำ อันนี้น่าจะทอง อันนี้ทองสนิมนะคะ ไปกับน้ำหมดแล้ว เข้าสู่ธรรมชาติ หอยธรรมชาตินะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นเลี้ยงไปบ่อ บ่อธรรมชาติไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะอยู่ในนี้เลย ผสมปนเปกันไปนะคะ <laughs> ค่ะ วันนี้ก็พามาอัปเดตฟาร์มน้ำตาล เชอรี่สีทองน้ำตาลฟาร์มนะคะ ฝากกดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ อ่า น้ำตาลฟาร์มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ อ่า ทางของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างนะคะ อัปเดตส่งข่าวให้ดูกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ